อืมท่านผู้ชมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปีนี้ฝนตก ตกมากทีเดียวเลย ผู้คนก็หนาแน่นคึกคักไปหมดท่านผู้ชม ดูสิ รถรา อื้อหือ ฝนก็ตกคนก็ แน่นไปหมดเลย สัญจรไปมาดูสิ อื้อหือ ปีนี้รถ โอ้โห ฝนตก ฝนตกแล้วก็ ผู้คนก็ยังเนืองแน่นอยู่เหมือนเดิมนะ ที่นี่คือพนมไพรท่านผู้ชม ผู้คนก็เดิน จุดเสียงดังมากเลย คึกคักมากเลย ผู้คนหนาแน่น ดูสิ อืมเสียง นู่นมองไปฝั่งนู่นนะ ครับ รถราก็ฝักไฟ โอ้ย พ่อค้าแม่ขายก็ยังเหมือนเดิม นี่ นี่ครับทุกคนผู้คนฝักใฝ่เดิน ไป ชมที่ฐานกัน โอ้ย คนแน่นหมดเลย แม่ค้าพ่อขาย โอ้ ปีนี้ มีแต่ตม อือหือท่านผู้ชมจ๋าดูสิทางเข้าไป ผู้คนขนาดฝนตก ผู้คนก็ยัง เอ่อเดินเข้าไปชม ยังฝักใฝ่ สองข้างทางก็จะมีร้านรวงค้าขาย สารพัดสารเพ มีรองทงรองเท้า มี ผลไม้ มีของกิน ของกิฟต์ช็อปต่างๆ เต็มไปหมดท่านผู้ชม ผู้คนก็กำลัง ที่ออกมาก็มีที่เข้าไปก็มี โอ้ยดูสิ เป็นทาง เสียงบั้งไฟ จุดตลอดไปหมดเลย เสียงดังนู่นน่ะ โอ้โห ผู้คนเนืองแน่นเลยท่านผู้ชม ฝักไฟ เต็มไปหมดเลย สัญญาณเน็ตไม่มีเลยต้องใช้ อาศัยถ่ายคลิปเอา โอ้ยผู้คน ดูผู้คนเดินเข้าไป มากมายก่ายกอง พนมไพรคึกหมดเลย นี่แหละคือบรรยากาศที่ งานบั้งไฟ พนมไพรท่านผู้ชม ผู้คนก็จะ มาหลากหลายสถานที่ หลั่งไหลเข้ามาชมกัน อย่างล้นหลามทีเดียว ผู้คนเนืองแน่นหมดเลยท่านผู้ชม มีช้างก็มา แบบนี้อีกโอ้ ผู้คนบางส่วนก็จะเดินออกมาเนื่องจาก ได้ชมได้ดูกันมา ส่วนคนที่ ยังไม่ได้ชมก็จะ เดินเข้าไปนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆฐานแต่คนเยอะมากเลย นี่ขนาดฝนตกนะ ถ้าฝนไม่ตกผู้คนจะ หลั่งไหลมากมายกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย เยอะแยะหมดเลย พ่อค้าแม่ขายก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเป็นประเพณี ของงานบั้งไฟของอำเภอพนมไพรมันก็จะเป็นบรรยากาศก็จะลักษณะนี้ท่านผู้ชม ผู้คนจะเยอะมากเลย ตอนนี้ฝนกำลังตกโปรยปลายลงมา เด็กเล็กเด็กน้อยเด็กโตผู้หลักผู้ใหญ่โอ้ดูสิ เปียกเฉอะแฉะกันไปหมดเลย มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เต็มหมดเลยท่านผู้ชม ขับเข้ามาต้องหาที่จอด
ไปลาก่อนถอยก่อน
ไหนเราจะไป
นะครับนี่แหละคือบรรยากาศก็จะ ผู้คนก็จะเนืองแน่นไปหมดเลยทุกตารางพื้นที่
แวะมาทานกันได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจน้ำมันงาดำ
นะครับ จุดไฟ
บางคนเป็นโรคของสันหลังสันหลังจะลอกทำให้ปวดต้นคอปวดตามเส้นปวดสันหลัง ปวดหัวไหล่ เอี้ยวตัวไม่ได้แขนขาไม่มีแรง ทำงานหนักไม่ได้ ยกของไม่ไหว ลองมาทากันดูนะคะเชิญเข้ามาทาน้ำมันโยคีหลังจากทาน้ำมันโยคีแล้วร่างกายก็จะสดชื่นโปร่งโล่งสบาย
นี่แหละครับ
ปวดหัวมึน ข้างซ้ายข้างขวา
ดูสิเข้าไปไม่ได้เลย โอ้โห ท่านผู้ชม ดูถ้าเข้าไปไม่ได้เลยเพราะมันเป็นแต่ ที่เลนที่ตมหมดเลย ดูครับมันแฉะไปหมดเลยต้องเจอฝน จะเดินเข้าไปไม่ได้หรอก มันลื่น ต้องเบี่ยงไปฝั่งนี้ท่านผู้ชม
มันสูงมาได้
มาฝั่งนี้ ก็มาฝั่งนี้ท่านผู้ชมฝั่งนู้นไปไม่ได้ เนี่ยมันต้องอ้อมมาฝั่งนี้ เนื่องจากฝั่งนู้นเข้าไป มันน้ำแล้วมัน แฉะมันตมมันมีแต่เลนเนื่องจาก มอเตอร์ไซค์รถอย่าเข้ามาท่านผู้ชมพวกคน ฝั่งนี้ก็มีแต่น้ำมีทุ่งนา โอ้โห ท่านผู้ชมนี่แหละ โอ้ยดูสิ ผู้คนฝักใฝ่ เดินเข้าเดินออกกันอย่างคึกคักทีเดียวท่านผู้ชม เนื่องจากมันฝนแฉะเฉอะทำให้ บริเวณ พื้นที่ เต็มไปด้วย โคลนตมซะส่วนใหญ่เนื่องจาก ฝนตก กระหน่ำด้วย บรรยากาศก็เลยอาจจะกร่อยๆไปหน่อยก็ไม่กร่อยผู้คนก็ยังคึกคักหนาแน่นกันเหมือนปกติ ที่นี่ก็คือยิ่งใหญ่มาก บรรยากาศก็ ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับ เป็นที่นี่ที่หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ซึ่งจะมีบั้งไฟ มากที่สุดนะครับ มากมาย บรรยากาศทุกคนฝักใฝ่ เดินสวนกันไปสวนกันมากันอย่างหนาแน่นทีเดียว แล้วก็ คือทุกตารางพื้นที่บริเวณนี้ก็จะคร่ำ คราคร่ำไปด้วยผู้คนนักท่องเที่ยว ที่มาชม การจุดบั้งไฟของ อำเภอพนมไพรนั่นเองท่านผู้ชม ปกติถ้าเกิดไม่มีฝนนะคนยิ่ง มากกว่านี้นะไม่มีที่จะเดินเลย เนืองแน่นกันไปหมดอย่างปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ฝนก็ ซาเม็ดไปแล้ว ผู้คนเยอะจริงๆ เป็นประเพณีสืบทอด ดั้งเดิมสืบทอดกันมายาวนาน แล้วก็ที่นี่จะจัดงาน อย่างอลังการมากทีเดียว นี่คือบรรยากาศ แบบนี้ท่านผู้ชม
ไทยมีแววพร้อมครอบครัว ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางกรุงเทพเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง
ไปแล้วนะ
ไปทางคุณละพุทธแก่ครับ
นี่ท่านผู้ชม บั้งไฟ
เลยเลยไปทางกุญแจกุญแค้นคุณละ
จุดไปแล้ว
พี่น้องกำลังสูบน้ำอยู่ระมัดระวังเด้อ
ขอเรียกท่านอาจารย์
ครับผม
โอ้ย
มาเป็นฐานที่หนึ่งนะครับ
พ่อค้าแม่ขาย
ท่านกำลังเอาฐานที่หนึ่งครับท่านอาจารย์
ครับผม ครับผม
เอาสองสองไปเลยพระนะ
ไปคือบอกง่ายแต่เป็นคนบ้านเดียวกันเดียว
เอาพร้อมนะครับให้ความสนสองหนึ่งไป
โอ้
ท่านกำนันฐานจุดที่สองยกธงเขียวแล้วเอาข้อมูลมา
ฐานจุดที่สองนะครับเป็นของ
เบิกฟ้านครแจ
คุณแม่ปราณี
คุณแม่ปานี นามสกุลผมอ่านบอก
เดี๋ยวผมจะอ่านให้เดี๋ยวผมจะอ่านให้นะ ครับผมให้ความ เช็ค ฐานจุดที่หนึ่งขยับที่หนึ่งนะครับ ให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สองนะครับเป็นบั้งไฟของคุณแม่ปราณีพวงพันธ์บ้านดอนหาดพร้อมครอบครัวจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางประเทศมอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์เป็นบั้งไฟล้านนะครับสาม สองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไป
กุญแจ
โอ้
น่าจะเป็นกุญแจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับเด้อ นี่กุญแจจอนี่ของผู้ใดเด้อมาเอาเด้อกุญแจ
แจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุด ฐานจุดที่สามหมายเลขยี่สิบสอง จากค่ายวลีขาว คุณ
ท่านผู้ชมดูสิ
รัชนิดา กุมภาสี
ด้านหลัง
หาย
มีแต่เลนมีแต่นั่นหมดเลย
ฐานจุดที่สี่หมายเลขสามสิบ
โอ
ลูก้เจ้าพ่อเมืองแสนของคุณสุภสิทธิ์
เนี่ยดูด้านหลังโอ้
หาย ฐานจุดที่ห้าหมายเลขห้าหนึ่ง ของศิลปินบอยพนมไพรสองร้อยหกสิบ
ติดลมเลยนั่นน่ะ
ฐานจุดที่หนึ่ง
โอ้ รองเท้าติดเลย
หมายเลขห้าสิบเก้า เป็นเป็นบังไฟแสนหรือบังไฟล้าน
เนี่ยคือด้านหลังท่านผู้ชมจะมีแต่น้ำมีแต่
บังไฟแสนใช่ไหม
ท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ธรงค์
เอ่อ โคลนเต็มไปหมดเลยฝั่งนี้จะเป็น
ครับผม
ฐานสามยังไม่มีข้อมูลครับ
ที่พักของบั้งไฟ นะครับ โอ้โห
นำส่ง
ดูสิ
ทางกองอำนวยการ
ครับอาจารย์อาจารย์
อืม
ธีรชัยของพระยี่ขุนนี่ผมไฟแสนหรือผมไฟล้าน
แรงมากไปไปถือหาแหถือมีดพอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดูหลุม
ละ
เนี่ยครับท่านผู้ชม
ของคุณพ่อก็เป็นบั้งไฟแสนนะครับบั้งไฟแสน
อ๋อครับผมครับ
ครับผม
โอ้ยคึกคักมากเลยผู้คนหนาแน่นแล้วก็โคลนแล้วก็มีแต่
เวลาครับสามร้อยห้าสิบห้าวินาที
เอ่อที่ต้องถอดรองเท้าเดินถ้าเดินลงไปก็
ฐานจุดที่สี่ หมายเลขหนึ่ง
เปียกแล้วก็เลอะหมดละมีแต่ดินมีแต่โคลนเต็มหมดเลยท่านผู้ชม
ของนายสุวรรณ สากลการช่างครับหนึ่งร้อยหกสิบวินาทีฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขยี่สิบหมายเลขหนึ่งของคุณแม่ปานีเบิกฟ้านครแจหนึ่งร้อยพอดีเชิญครับ
แจ้งข้อมูลฐานที่สาม
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์
ครับผม
number สามห้า
ฐานที่สาม number สามห้า
นครคำเมก
อยู่วันพร้อมเด้อ ฐานที่สอง กำลังท่านผู้กอง
บั้งไฟกำลังมาแล้วท่านผู้ชม
แจ้งข้อมูลครับ
ฐานที่สี่ number สามหนึ่งครับท่านอาจารย์
ครับผม number สามหนึ่งของคุณพงศักดิ์
คุณ พงศักดิ์
บันไดทอง
ใบ ทองใบบันไดทอง
ครับผมลูกเจ้าพ่อแสนเมือง
เออ ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับด้วยความเคารพครับ
เมืองแสน ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สาม ฐานที่สองว่าไงครับ
ระวังห่างเด้อ
ได้บ่ได้บ่ ไม่ได้นะไม่ได้นะโอเคโอเคฐานที่สี่ฐานที่ห้าลบลบได้บ่จะปล่อยฐานที่สี่ก่อน
ด้วยความเคารพครับ
ครับขออนุญาตให้ความ
ปล่อย ได้เลยครับ
แล้ว
ฐานที่ว่างไปก่อนล่ะเอ้ยหัวใจว่างไปก่อนให้ฐานสามก็จุดก่อนด้วยความเคารพเด้อลูกหลาน
ฐานที่สองว่าไงครับจุดฐานฐานที่สามโอเคโอเคนะครับ
เป็นยังไงยกมือบายบายเทพพ้นเพชรโอนมา จูได้พะนะ
จุดได้นะไป โก้ นครคำเล็กนะครับเป็นบั้งไฟแสนเบอร์สามห้า ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ พ่อค้าแม่ขายนี่แล้วว่าแล้วบริขายของเลยเลยสัเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยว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 ท่านผู้กอง
เออ ท่าน ฐานที่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอสักครู่นะครับให้ปล่อยฐานที่หนึ่งก่อนเด้อจะได้เด้อ
อย่าเพิ่ง ครับครับขอ
จะมาจังสันทั้งที่